สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Tiknoi อีกเช่นเคยนะครับ คืนที่ 3 ของการมาเที่ยวกัมพูชา <laughs> เมื่อวานอ่ะพาทุกคนอ่ะไปชิมขนมปังเวียดนามและในตรงข้างๆโรงแรมที่ติ๊กอยู่ วันนี้มีโอกาสได้ไปเที่ยวเขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆพิพิธภัณฑ์ของโบราณนะครับ แล้วพอดีก็เลยแวะไปสถานที่ซื้อของฝาก แล้วมันก็แถวนั้นอ่ะมันก็จะมีตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ย มีพวกผลมงผลไม้ ก็เลยมองไปเห็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่เป็นลำไยนี่แหละ เห็นมันลูกใหญ่ดีนะ เขาบอกว่าเป็นลำไยของกัมพูชานะครับ ต่างจากลูกไทยของไทยยังไง ต่างมากเลยครับ ถ้าดูจากภายนอกอ่ะก็คือลูกจะใหญ่ ใหญ่กว่าของไทย ใหญ่มาก แต่ถ้าเราปอกไปข้างในแล้วอ่ะ มันเวลาเรากินอ่ะ เรารู้สึกว่าเนื้อมันจะน้อย ลำไยของเขาเนี่ย เม็ดจะใหญ่มากกว่า เหมือนใหญ่จะใหญ่แค่เม็ดอะ แต่ว่าเนื้อไม่ค่อยมีนะครับ ตอนแรกคิดว่าอุ้ยมันต้องแบบเนื้อเยอะมากเลยนะอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่ แต่ก็ยังมีความอร่อยของลำไย <laughs> ของเขาอยู่นะ มันก็อร่อย มันหวาน หวานมาก หวานมากๆเลย ข้อเสียคือเนื้อมันไม่ค่อยเยอะ เนื้อมันน้อยๆ แต่เม็ดมันคล้ายๆลิ้นจี่อะ เม็ดมันใหญ่มากเลยดูดิ มันใหญ่แบบ อื้อหือ เนี่ย ของไทยเม็ดจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่มาก อะไร เพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย เห็นเพื่อนบอกว่าต้องชิมเพราะมันหวานหวานมาก มันจะเป็นแบบนี้เลย เนื้อจะไม่ค่อยเยอะ เม็ดจะเยอะกว่า เม็ดจะใหญ่กว่า แต่ความหวานนะหวาน หวาน หวานมาก หวานอร่อย เม็ดเบ้อเร่อเลย แต่เปลือกเขาก็หนาอยู่นิดนึง อยู่ในระดับหนึ่ง เปลือกเขาจะแข็ง แข็ง ความหวานนี้ให้เขาจริง หวานมาก เลอะ นึ่งเปลือกมันแข็งอะ แข็งออกเหนียวเหนียวอะทุกคน เฮ้ย แพงแพงอยู่เหมือนกันนะ โลละ200กว่าบาท ประมาณ คิดเป็นเงินของประเทศเขาของเงินเรียลก็อยู่ที่ประมาณ 12,500 เรียล 12,500 เรียล อยู่ที่ประมาณ3ดอลลาร์ 3ดอลลาร์ 3-4 ดอลลาร์ประมาณนี้ครับ แต่ลูกใหญ่มากเลย แค่ปอกเงี้ย เราจะมองเห็นเม็ดเลยนะ แต่ถ้าเป็นของไทยอะมันจะไม่ค่อยเห็นเม็ด มันจะเห็นแต่เนื้อก่อนแล้วเรากินไปถึงจะเห็นเม็ด มันเหมือนลิ้นจี่มาก แกะยาก เฮ้ยเนื้อเป็นแบบเนี้ย ชึบ แต่เปลือกมันเหนียวจริงนะ เนี่ย หวานเหมือนน้ำตาลเลย อันนี้ลูกใหญ่มาก ไป ลูกใหญ่ เนื้อไม่เยอะนะ ใหญ่เม็ด ความหวานให้เขาจริง หวาน หวานน้ำตาลเฉาะ เจ็บเล็บหมดแล้วเนี่ย อร่อย หวาน หวานมาก